เริ่มแล้วนะครับสำหรับปิ้น สลอยเยลยิงลูกนี้โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะครับสำหรับปิกน้ำ
ไม่มีให้เลือก เดี๋ยวก็ขึ้นใช่ไหม
อะไรครับ
มันไม่มีให้เลือก มันไม่มีให้เลือก
เลือกพันชั้นสูงไง
มันไม่ขึ้น
ไลฟ์ ครับด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็
เดี๋ยวจะกด โอ้ยนิดเดียวนะคะ
ให้ปิดก่อนให้ปิด ให้มัน
มาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดของนครเชียงใหม่นะคะ เด็กๆนครเชียงใหม่ มาในนามของโรงเรียนปิ้นนะคะวันนี้
โอ้โห อัดเต็มข้อลูกนี้ ยังโหดนะครับ พยายามปรับไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้นะคะมาแข่งที่สนามเดอะบูฟนะคะลำพูนมาในรุ่นU10นะคะโรงเรียนปิ้นสรอเยลพบ นครหืริภุญชัยนะคะ ในแมตช์แรกนะคะเวลา 10:30 น.นะคะวันนี้ ชิคเก้นเปิดมากลางโอ้เรียบร้อยนะคะชิคเก้น
เรียบร้อยนะครับ นำไป 1-0นะครับ
assist มาหาน้องกายเบอร์ 19นะคะ นำไป1-0ค่ะ เขามุนมา
กลับกล้องด้วย
การเล่นนะคะกติกาครึ่งละ12นาทีค่ะ
เดี๋ยวมันไลฟ์กันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกล้อง ตัวนะครับที่เข้ามาช้านะครับตอนนี้ปิ้นนำไป1-0นะกลับกล้องนี้
โอเคเรียบร้อยเนาะ มันจะได้ขยายกล้องหน่อย
เกมมาแล้วครับซ้ายมาโล่งครับ
กายไปแล้วกาย
ขวาโอ้โห้เกือบไปนะครับ
โอ ยนะคะติดนครหืริภุญชัยนิดนึงแก้นทันไหมเกือบนะคะผู้รักษาประตูนะคะ
เกือบไปนะครับ
รับได้ค่ะผู้รักษาประตูของหืริภุญชัยติดกายอ่ะน้องกายนะ แล้วก็ปิกอัพยังค่ะโดนลุมอยู่นะคะปิกอัพ เครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องเต็มแล้ว
กดได้กดปิดได้หาย ตอนนี้ปิ้นนำไป1-0นะครับ วันนี้น้องอะไรนะ
ชิคเก้นชิคเก้นได้บอลชิคเก้นไปต่อลากเลื้อยริมเส้นยังได้อยู่นะคะส่งมาหาปิกอัพ ปิกอัพ เสียบอลไปต้องไล่ตามนะคะตอนนี้ หืริภุญชัยได้บอลมาแล้วยังโดนอิงตันนะ อิงตันของบอลได้ส่งหากาย ออกค่ะได้เป็นลูกทุ่มของนครหืริภุญชัย
เริ่มครับเริ่มมาแล้วครับ
ชิคเก้นส่งให้ ปิกอัพ ปิกอัพส่งให้จีเจแรงไปนิดนึง
ที่เจครับไม่ถึงที่เจ
ไม่ถึงจีเจ
มา เจเจจิ้มมาให้เจน เอาละยิงให้ที่ตรงนี้
กาย
กาย
ส่งคืนหลังอะ ได้ไหม อัลมอน อัลมอนอัลมอนกระแทกออกนะคะเป็นลูกทุ่มของนครหิริภุญชัย
หลังม่อนนะครับหลังม่อนนะครับ
หลังพี่ม่อนค่ะหลังพี่ม่อนนะ ส่วนอัลมอนนะคะเป็นการ
แต่มือเกนดัม
แข่งขันครั้งแรกของโรงเรียนปิ้นนะ เป็นแมตช์แรกของเขานะ ส่งกำลังใจมาเยอะๆนะคะสำหรับเด็กๆของเรานะคะทุกคนเลย
เอาละครับปิกอัพปิกอัพหมุนมาม่อนครับม่อนเก็บได้ ม่อนเก็บได้จ่ายมาหน้าครับโอ้โหวิ่งไปซ้ายขวา
ส่งให้โอ้ยสวยนะจริงๆยังอิงตันยังติดอิงตัน
กายน้องกาย ทันไหม อีตันเอาแล้วครับ เจเติมทันไหม
กาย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 ล็อกนะ ยังติดอิงตันยังติด ปิกอัพ ติดจีเจ ออกก่อนนะ
ตอนนี้ลูกทุ่มเป็นของหืริภุญชัยนะครับ หิริภุญชัยทุ่มมาหน้าโกเลยนะครับเจอปิกอัพสวนกลับไปนะฮะ
เจนขอมาเนี่ยเครื่องจะดับ
ตอนนี้ครับหืริภุญชัยทุ่มนะครับอาจจะ ดูระยะไกลนะครับเดี๋ยวพากให้นะครับ จีเจได้บอลส่งให้อัลมอนอัลมอนเลี้ยงลบมา ออกไปนะครับลูกนี้เลี้ยงยาวไปนิดหนึ่งนะฮะ จีเจบล็อกไว้ได้นะครับม่อนมา อ้าวหลุดมาแล้วครับหน้า ส่งมาหลังครับ อิงตัน ล้มนะครับล้มเล่นนะครับก็กรรมการให้ฟาวไว้นะครับ ไม่เป็นไร ชุดดงมะอิงตันเอาไว้ครับบังบอลอยู่ไหมออกไปแล้วนะครับทางปิ้นสรอเยลได้นะ ไม่ถึง โอเค บอลคุกคิกมามงได้กลาง ได้มาแล้ว ไม่ถึงครับตรงนี้ เรียบร้อยโอ้โห ลูกนี้เยี่ยมยอดการ ชิ่งนะครับเอาละครับจีเจเอาเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อน ร่วมชั้นป.3 ครับ ลงมาน้อง
19เบอร์ชื่อกาย
เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้วนะครับ ชิคเก้นอัดไป3แล้วตอนนี้ นะครับ มาแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับตอนนี้ เพื่อนอีกตัวแล้วครับ
ก็มาหมุนเลยฉันมองไม่เห็นหน้าจอ
ไหน
มันสูง
ก็เอาลงนี่ โอ้ ตอนนี้ทางหืริภุญชัย
ร้อนเมื่อกี้ดับไปรอบนึง
ยิง โอ้โห
โอ้ยซุปเปอร์เท
รับได้ที่เส้นประตูเลยนะครับ กับน้องอะไรเนี่ยคนนี้
น้องหนุน
น้องหนุนอัลมอนด์นะครับอัลมอนด์เปิดมาจากหลัง
นะคะ อัลมอนเปิดค่ะยัง
โดนสวนกลับไปกองหน้าของหืริภุญชัย
พอตเตอร์เคลียร์ยาว
โดนซัดมาครับพอตเตอร์นะฮะพอตเตอร์ซัดมาโกรับได้สบายครับลูกนี้โกเขาตัวสูงอยู่นะฮะ ชูดมาเหมือนกันครับโอ้โหลูกนี้โดงออกไปเลยนะครับ
เป็นลูกทุ่มของ PRC
ตอนนี้ PRC ยังนำถือว่าครึ่งแรก ถือว่าขาดอยู่นะครับ3-0เลยนะฮะ หืริภุญชัยเคลียร์ออกข้างไปนะครับ PRC เราทุ่มมาโดยอัลมอน อัลมอนทุ่มมา กินแดนไปเลยครับอัลมอน ได้ทุ่มอยู่นะฮะ อัลมอนอัลมอนอัลมอนทุ่มมาให้ชิคเก้นชิคเก้นคอบอล ชิคเก้นเปิดมาไหมเปิดทางซ้ายอันนี้น้องอะไร เบอร์14นะฮะ
14น้องอะไร โฟวิวหรือเปล่าโฟวิวที่มาใหม่
นี่ โฟวิวโฟวิว ตะวันซัดเต็มข้อโลกนี้
ซัดอย่างสวยนะ
น้องตะวันนะครับ ซัดไปนิดเดียวนะฮะ เอาได้ที่มุมนะครับ โปเต้โปเต้เปิดมานะครับ เอาหลังเรือตัวเดียวก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับสำหรับศูนย์หน้าหืริภุญชัย ทุ่มโดยอัลมอนนะครับอัลมอนทุ่มมาหน้า ทุ่มมาหน้านะครับ ทุ่มมาหน้าเอาแล้วครับ มอนทุ่มมากินแดนมาเรื่อยๆครับเอาละนี่ใครเอ่ยตะวัน
ตะวันตะวันน่ะตะวัน ส่งให้โปเต้
โอเต้เอาละล็อกเอาให้คืนเปล่า
เต้
ไม่คืนนะครับตรงนี้เกือบยิงนะครับ
เต้ เต้ให้ โฟวิว
โปเต้รับได้นะครับโปเต้จะยิงไม่ยิงโอ้ยนิดเดียวนะครับโอ้โหปั๊มบอลอยู่
ยังปั๊มบอล ไฮเกน
โฟวิวใช่ไหมเมื่อกี้โฟวิว
โปเต้
โปเต้ล็อกมาโอ้โหล้มไปกรรมการไม่ว่าเลยครับโปเต้ยังเอาบอลได้อยู่โอ้โหบอลติดเท้าซัดมาโอ้โห
ยัง อยู่ยังอยู่ โอ้ ยไม่ตรงกรอบนะ
ชิคเก้นจะเหมาอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับน้องชิคเก้นนะครับยิ้มเลยนะ ผู้รักษาประตูเตะมานะครับ สวัสดีครับ อันนี้คุณอะไรอ้อมกอดแสนแพง ตอนนี้หืริภุญชัยส่งมาชิคเก้นเลี้ยงมาได้โปเต้มานะครับโปเต้ลากเลยมาขวาตะวันหลบโอ้โหล็อกตรงนี้ริมเส้นออกไปนิดเดียวนะครับ
สวยแต่ออกไปนิดเดียวนะคะหลุดเส้นหลังไปหน่อยนึง
นิดเดียวนะครับเลาะเส้นนิดเดียวนะฮะ หลุดไปประมาณ10 เซนนะครับ หืริภุญชัยเตะมาจากกรอบประตูโดยผู้รักษาประตูนะฮะ เตะชูดมากลาง ยาวเลยนะครับ ตีโปเต้โปเต้ลุยครับขยันครับบอลขยันมาแล้ว อัลมอนโปเต้อัลมอน อัลมอนไม่ผ่านมอนนะครับ ไม่ผ่านมอนมอนลากเรือแล้ว ลูกนี้ไม่รู้กันนะครับ เขี่ยไปนิดเดียวนะฮะ หมดเวลาครึ่งแรก PRC นำอยู่3-0นะครับเดี๋ยวลุ้นในครึ่งหลังนะครับ เอาเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยกด เมื่อกี้เครื่องดับ
อ๋อ ครึ่งละประมาณ12นาทีนะครับ12นาทีนะฮะ บวกลบทดเวลาบาดเจ็บ
ใช่ไหมภายใน 30 นาที
ใช่ 12 นาที
ได้ยินว่า12นาที
ใช่เราไล่มา12นาทีนะฮะ ช่วงหลังชมกันต่อครับ
<laughs> แม่กุ้งเข้ามาอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะแม่กุ้งนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับดูได้ทั้ง2ช่องทางนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ ทาง Facebook นะครับ YouTube ก็ช่อง Tampaidoo นะฮะ
ส่วน Facebook นะคะ ก็เชียร์สุดใจนครเชียงใหม่สู้นะคะ สามารถเข้ามารับชมเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของนครเชียงใหม่แล้วก็ PRC นะคะ เพราะว่า PRC ของเราเด็กๆ ก็จะมีนะคะ น้องปิกอัพ GJ Chicken แล้วก็อัลมอนด์ไซโย
ครึ่งหลังไวมากครับให้พัก2 นาทีหรือเปล่า
นะคะ
<laughs> ครับดูลุยกันต่อนะครับ เยี่ยมนะครับนี่ การต่อบอลกันสุดยอด
ปิกอัพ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 
กล้าเลี้ยงโค้ชสั่งมานะครับ คุณเม่งโค้ชสั่ง นี่ครับโปเต้ อยู่ทีมเดียวครับเด็กๆอยู่ห้องเดียวกันมาเกือบหมดนะครับก็เล่นในวงการฟุตบอลของปีนแล้ว
เป็นวงการฟุตบอล โอเค
เปลี่ยนมา
มาแล
ให้เจลอง้ดู
ว พอเตอร์ปิกอัพมา ปิกอัพปิกอัพ
ได้แล้วนิดเดียว
ริมเส้นมาโอ้ยนิดเดียวนะคะ
โอ้โห นิดเดียว
IQ นิดเดียวค่ะ เป็นลูกทุ่มของนครหิริพุนชัย ส่งยาวไปให้เพื่อนในแดนกลางนะคะ มาปิกอัพฉกบอลเข้ามาได้อะ
ไปแล้วลุยแล้วลุยนี่ โอ้โหทันไม่ทันโอ้โห
โอเต้ไม่ทันนะนิดเดียวนะคะ ส่งบอลแรงไปนิดหน่อย
โค้ชสั่งใจตรงตัวนะครับนี่น้อง
IQ
ไอคิวนะเบอร์7อ๋อนี่
ปิกอัพ ปิกอัพจ่ายไปให้
มาแล้วครับ
กายจีเจโอ
โอ้ยซัดเต็มข้อนะครับลูกนี้
้โดนบล็อก ชัดบอล
อ้าว
หรือว่าไม่ทันเหรอคะเตะพลืด
จาน
ไม่ทันเหรอ
มันสะท้อนกลับดีเจเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นจังหวะที่เราไม่เห็นนะอาจจะเป็นสะท้อน
อาจจะมีสะท้อน รวดเร็ว
ทัดเราก่อนออกค่ะ ปิกอัพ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  ยัง
ไม่เป็นไรครับได้ฟาวไปนะครับ ไม่เป็นไรครับลูกนี้
ได้เป็นฟรีคิกนะคะสำหรับนคร
ทดสอบฝีมือโกหน่อยนะครับเดี๋ยวเราดูโกเรานะครับนี่น้อง
หิริพุนชัยนะคะ IQ
IQ จะโชว์นะครับ
IQ ของเรามี2คนนะคะ IQ Go กับ IQ เบอร์7นะเป็นผู้เล่นนะ นี่สั่งกำแพงนะคะสั่งกำแพงนะ
สั่งกำแพง ออกขวานะครับ
ขวา
ขวานะครับขวาตอนแรกนะครับโอเค
โกสั่งขวาขวาขวา
นะครับ
เดี๋ยวกายเธอทำไมหลบพอตเตอร์
<laughs> โอ้โห
อ๋อออกไปไกลเลยค่ะ
จะโค้งขวาเข้านะครับลูกนี้นิดเดียวนะครับ กะโค้งขวาไม่โค้งครับโค้งไปนิดเดียว
ได้เป็นลูกเปิดจากหน้าผู้รักษาประตูนะคะของ PRC ปิกอัพเล่นไป จ่ายเข้าแนวลึกของน้องกายนะคะ
เติมไป เติมไป
กายกาย โอ้ยนิดเดียวอ่ะ เติมเสาสองไม่ทันนะคะเพื่อนๆนะคะ
ครึ่งหลังก็ยังนำอยู่3-0ครับครึ่งหลังยังเสมอถือว่ายิงกันไม่ได้เลยฮะ
โอ้ยัง
เอายิงลูกนี้เรียบร้อยโอ
อยู่ โอ้โห้
ย
โกนะคะรับได้นะ
โหลูกนี้มันบดไปนิดนึงนะครับ
ออกค่ะ เป็นลูกทุ่มของเราอ่ะ
ไปไปคุณไป นี่อะไรเอ่ยไอคิว
ไอคิว
น้องไอคิวเกือบได้นะโดนเขาบังอยู่กองหลังตัวใหญ่มากครับ
ไม่ใช่ นี่นะ
โกหรือกองหลังเนี่ยเอากองหลังนะ หลังใหญ่เลยนะ
ได้ไหมได้ไหม โปเต้โปเต้โปเต้จ่ายไม่ให้กายไม่ถึงกายนะคะ
เจเติม เร็ว โอ้โห กองหลังเขาก็ยิงใหญ่ยิงไกลแน่ๆ
ออกอ่ะ โอ
ขาหนักน่าดู
้ ของหลังเราก็หนักเหมือนกันนะพอตเตอร์นะพอตเตอร์ส่งยาวมา เป็นกายเป็นบอลออกนะคะ เปิดยาวมานะคะโอ้ถึงมือโกเลยนะคะ
โอ้
ไอคิวรับได้สบายค่ะไอคิวส่ง
คิวเตะโด่งมากครับเอาบอลลงลูก
โด่งมา
เยี่ยมโอ้โหลูกนี้สวยงาม
ลงแดนกลาง ให้ไอคิวยังสะท้อนกลับมาหาหืริภุญชัยนะคะ ฉกบอลได้ไหมฉกบอลได้ไหม ยังค่ะ ยัง ถึงพอตเตอร์พอตเตอร์เคลียร์
<laughs>
อัดกันนะคะโอ
เจเต็มหลัง้เลย เจจ็อกกิ้งหน่อย ซ้ายซ้าย
ปิกอัพเป็นคนเปิดให้นะ ปิกอัพยิงยาวมาให้ใกล้ ออกนะคะเป็นลูกทุ่มของหืริภุญชัย หืริภุญชัยนะคะ ทุ่มยาวมาให้เพื่อนติด PRC โอ้ยดีดส้นสวยมากนะคะลูกเนี้ย
เอาแล้วลูกนี้ลูกสูตรโค้ดมาแล้วครับ
ซ้อมกันมานมนาน
ลูกสูตรโค้ดมาแล้ว
เนี่ยขอดูลูกสูตรเมื่อวานหน่อยนะคะเห็นซ้อมกันนะคะของ PRC นะคะ ไหนไหน รู้ว่าเสาสองจะทำหน้าที่หรือเปล่าฮะ เนาะ ไม่มี
โอ้ย
<laughs> ลูกสูตรไม่มีนะคะ
ลูกสูตรไม่มีลืมลูกสูตรนะครับลูกนี้
ลืมลูกสูตรที่เรียนมาเมื่อวานนะ
ยังนำ3-0นะครับ
ดันหัว ตะข่ายอย่าดึงตะข่าย
โกแล้วโกต้องสั่งนะครับตอนนี้
เป็นฟรีคิกของฮิริพุนชัย
โกต้องสั่งละ
อยู่กัน หน้าประตูกัน4คนแล้วนะคะของ PRC
ดูน้องกาย <laughs> กันหน้าไว้ก่อนนะน้องกายไปที่เจพอกันเลยสองคนนี้
<laughs> กายบอกว่า โอ้ย สะกิดกายไปหน่อยนึงแล้วก็เข้าหัวปิกอัพนะ เคลียร์ออกเป็นลูกทุ่มของฮิริพุนชัยเล่นไวเลยนะ โอ้ย
เจเติมเร็ว เจเติมเร็วหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยลูกเอาบอลลง
ไอคิวส่งยาวมา
เอา
โอ
ออก้แล้วอาจารย์ไม่ออกนะครับ
นิดเดียวนะคะ
โอ้เกือบไป เอาบอลลงเอาบอลลง เยี่ยม
เป็นลูกเตะมุมของฮิริพุนชัย ฮิริพุนชัยเล่นไวนะคะโดนพอตเตอร์มงออกนะคะ ส่งน้องกายพักนะคะส่งโปเต้เข้านะ ยังติดกองหลังของฮิริพุนชัย
เจ
ระวังระวังโอเคค่ะเข้ามือของไอคิวนะ
เติมเพื่อนหน่อย
ผู้รักษาประตูของเรายิงยาวมาให้เพื่อนเลยออกหลังไปค่ะ
โอ้
ออกเหมือนกันค่ะเป็นลูกทุ่มของเรานะคะตอนนี้ ปิกอัพทุ่มให้ โฟวิว โอ้ยังติดยังติด
เจ ฟาวเอาละ
ว้าวนะคะเป็นกระแทกนะ
เจปัดละ ลูกสุดลูกสุดมาแน่ ลูกสุดลูกสุด
เอาสูตรไหนสูตรไหน มีหลายสูตรนะคะ
ลูกสุดลูกสุด ลูกสุดลูกสุด
เดี๋ยวขอดูหน่อยสูตรไหน
โอ้โห
เลยไปนะ
ลูกสุด
<laughs> ลูกสูตรยังไม่เห็นนะคะ ลูกสูตรที่ซ้อมนะ
ไม่เป็นไรครับ อัดไป2แล้วนะครับ
ยัง <laughs> โอ้โกลมด้วย
เอามาแล้ว หน้ามาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหนิดเดียวนะครับ
ได้ลูกมุมนะคะ โอ้ปล่อยออกหลังข้างเลยนะ พักบ้าง
ตอนนี้ปิ้นก็ยังนำสกอร์เดิมอยู่ครึ่งแรกนะครับ3-0นะครับตอนนี้ โปเต้ทุ่มมาให้ชิคเก้นชิคเก้นบังบอลโปเต้สะใจมากลางไม่ผ่านกองหลังของหืริภุญชัยนะหืริภุญชัยเลี้ยงหลบเลาะเส้นมาเจออิงตั้นซัดเข้ามาโอ้โห เกือบไปนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ อิงตั้นไม่ถึงนะครับ น้องพอตเตอร์ ส่งให้โปเต้โปเต้จ่ายมากลางตัดกลางกลางหายไปนิดนึงนะครับหืริภุญชัยตัดบอลได้นะครับ ตอนนี้หืริภุญชัยทุ่มมานะครับ เอ้าโอ้โหอิงตันเกือบ บังได้ครับติดอิงตันไม่ผ่านเลยนะครับสำหรับหืริภุญชัยนะครับ หืริภุญชัยได้ทุ่มนะครับจากโอ้โหกองหลังสูงใหญ่นะครับตอนนี้ทุ่มมาติดกลางชิคเก้น กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ ต่อไปโปเต้โปเต้ถ่ายบอลมาไม่ถ่ายนะครับตอนนี้ ถ่ายมาไม่ถึงครับโดนเขาสักกระโอ้โหแย่งกันเองครับหืริภุญชัย ยินไอ้ตะวันนะครับไม่ยินดีตะวันล้มไม่ล้ม
ยังได้อยู่
ยิงไปเลยครับซ้ำไม่ซ้ำโอ้โห นิดเดียวนะครับ <coughs> ตะวันส่งให้ชิคเก้น ยังอยู่นะครับอยู่ที่ปิ้น ปิ้นส่งกลางเรียบร้อยไม่เรียบร้อย
โอ้ เดียว
โอ้โหปั๊มบอลกันหนักแล้วตรงนี้ เอาแล้วครับเอาบอลลงกันนะครับเอาแล้วครับอยู่ที่ใครเอ่ยนั่น <coughs> อยู่ที่ปิ้นครับเอาปิ้นส่งมาที่โปเต้โปเต้ยังได้บอล อ้าวลูกนี้ เราฟาวนะครับ หืริภุญชัยได้ฟรีคลิกมานะครับ ไม่ได้นะครับฟรีคิกมาไกลเกินนะครับ ไกลมากนะครับสำหรับฟรีคิกลูกนี้ IQ นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ เตะจากกรอบประตูหรือพอตเตอร์จะเตะ IQ เตะนะครับ เปิด มา โปเต้โปเต้บล็อกบอลได้โปเต้บังบอลล็อกหลอก ไม่ผ่านของฮิรินะครับนี่น้องพอตเตอร์ซัดมาเจอชิคเก้นพอดี โดนปั๊มบอลนะครับโหกองหลังตัวใหญ่มาก เอาแล้วครับเอาแล้ว2-1 2-2แล้ว เอาแล้วเกตโอ้ย ชิคเก้นเกือบได้นะครับก็เราก็ชนะไป3-0นะครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาใน แมตช์แรกนะครับเรานำอยู่3-0ได้3แต้มไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ช่วง 11:40 น.ป่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับ ถ่ายรูปที่เคน
เล่นถ่ายรูป
อ่า